เศร้าบีบน้ำตาเจ้าตูบโตโต้นอนรอนายอยู่หน้าโรงพยาบาลหารู้ไม่ว่าเจ้านายของมันจะไม่กลับออกมาอีกแล้ว เป็นเรื่องราวความผูกพันความซื่อสัตย์ระหว่างสัตว์เลี้ยงกับเจ้านาย โดยทางเดลี่มิลได้รายงานเรื่องเศร้าบีบน้ำตาเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ที่นอนเฝ้าอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลในประเทศอาร์เจนตินา นานเป็นสัปดาห์โดยไม่ไปไหน ขณะที่เจ้านายจากไปแล้วภายในโรงพยาบาลดังกล่าวหมาซื่อสัตย์ภักดีตัวนี้อายุ หก ปี ชื่อโตโต้ นอนเฝ้าอยู่หน้าประตูโรงพยาบาลบาโบโซเรีย เมืองซานซัลวาดอร์เดกูกุย ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอาร์เจนตินา หลังจากญาติของเจ้านายมัน พามันมาอำลาเจ้านายในวาระสุดท้าย แล้วลืมพามันกลับ ฟาติมา ลอดริเกส สมาชิกองค์การพิทักษ์สัตว์กล่าวว่าพยายามหาเจ้านายใหม่ให้โตโต้ และแจ้งว่าบุคคลนั้นควรอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนัก เพราะมีความเสี่ยงว่ามันอาจจะกลับไปที่โรงพยาบาลอีก เพื่อรอเจ้านายคนเดิม เพราะมันไม่รู้ว่าเจ้านายจากโลกไปแล้ว เบื้องต้นนี้สัตวแพทย์จะช่วยดูแลมันก่อน เพราะมันจำเป็นต้องผ่าตัดอุ้งเท้าข้างหนึ่งที่บาดเจ็บ และจะทำหมันไปเลยทีเดียวด้านสื่อมวลชนท้องถิ่นต่างรายงานชื่นชมโตโต้ว่ามันเป็นสุนัขที่มีพฤติกรรมดี น่ารัก และเป็นมิตรกับทุกคนที่เอ็นดูมัน ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวด้วยความสะเทือนใจว่า ดูเหมือนว่าโตโต้ยังหวังว่าเจ้านายจะออกมาและพามันกลับบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ